สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันกับช่อง Hollystikman ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map The Strongest Battleground นะครับ ผมก็จะมาสอนทำทัตสึมากิ combo oneshot นะครับผม oneshot ก็จะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา ไปกันเลย ปิ้ว โอเคครับ combo นี้ก็จะ oneshot นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง อย่างแรกนะครับให้เรา dash ไปแบบปกติ M1 4 รอบปกตินะครับ skill หนึ่งมา M1 3 รอบแล้วก็จับทุ่มนะครับผม skill 2ไปนะครับ ตีปกติ 4 รอบนะครับ รอจังหวะ skill 3จับไปนะครับผม ตี M1 ทุ่มนะครับ skill 4ไปนะครับ skill 4กด2รอบนะครับ แล้วก็ skill dash ปกตินะครับ กดตีปกติ4รอบนะครับ นี่ครับ0%ครับ อย่างตึงครับ combo นี้ ตึงจัดๆ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ มาสอน combo เฉยๆ bye bye